สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ผมอยู่กับปู่วัดดวงครับ งวดที่แล้วนะครับเนาะ เขยอีสานใต้เพิ่นบ่ได้มาครับ แต่ว่ามีคนมาขอเลขธูปกับปู่วัดดวงครับ งวดที่แล้วได้ตรงๆเลยสามศูนย์แปด
อืม
คือสิ่งที่แปลกใจก็คือหมายถึงว่าของคำแก้วไปขออยู่หลวงปู่สวงอยู่กระท่อมบ้านจะบกได้แปดสามศูนย์
อ่า
และก็อยู่นี่กระท่อมหลวงปู่เหมือนกันครับ แต่ว่ามีศิษยานุศิษย์มากราบไหว้ได้สามศูนย์แปดตรงๆเลย
อ่า
มือนี้ผมก็เลยสิพา สองเขยโอ้นี่ อันนี้บ่าวน้อง อันนี้เขยอีสานใต้เพิ่นมา อันนี้เทื่อแรกครับ ของบ่าวน้อง
เรื่องแรกที่ผมมาคือกันครับ
อันนี้เทื่อแรกเพิ่นมาเพิ่นก็เคยได้
อ่าฮะ
อันนี้รอบแรกก็อาจจะได้เหมือนกับคำแก้วก็ได้
ครับ
งวดที่แล้วปู่ให้สามศูนย์แปด
อือฮึ
ตรงๆเลย
ครับ
งวดนี้ครับสิบเจ็ดมกราโอ้สิบเจ็ดกุมภาหก
สิบเจ็ดกุมภาหกห้า
ห้า บ่ไหนครับ บัวจะเป็นถูกของบ่าวหนองหรือถูกของเขยอีสานใต้บ่ไหนครับอาจจะแตกอีกก็ได้ ขอให้ทุกคนลุ้นครับทั้งสองถูกเนี่ย
กับบ่แน่แล้วเนาะ
ลองพิจารณามันครับ ถึงจะจุดทั้งสองคน แต่เลขอาจจะใกล้เคียงกันก็ได้เด้
แมน
เนาะ
คืออาจจะมาร่วมกันก็ได้
เออ
ในปูเพิ่นก็เมตตาแล้วบ่าวน้องก็เพิ่งมาเทื่อแรก เทื่อแรกเลย
ครับ เดี๋ยว
ก็เลยสิมาขอโชคนำปูนำ
ครับผม
ก็เริ่ม
อันนี้เพิ่นมาครับนี่เพิ่นคนขี้ดูตลอดเลย
ลุ้นกันครับ ยังคนหัวลุกอยู่บ่เศร้าครับแฮง
บ่น้อง บ่ งั้นลูกบ่ได้แล้วบ่มีผม
<laughs> แฮงว่าเห็นอีหยังหลายๆอย่าง ที่บ่าวน้องบ่สามารถเอารูปภาพให้เบิ่งได้ แต่ว่าบ่าวน้องก็เว้าให้เพิ่นฟังแล้วล่ะทั้งสองว่าบ่าวน้องเห็นหยังแน่ นะครับเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวรุ่นเลขธูปของบ่าวหนอง หรือเขยอีสานใต้ครับงวดนี้
ครับผมแล้วมาลุ้นไปนำกันรับโชคไปนำครับ
ขนคิงลุกอาจจะแตกก็ได้ครับผมนะ
แมนอันยังก็เกิดขึ้นได้เสมอครับเพราะว่าปู่เพิ่นเมตตาลูกหลานอยู่แล้ว นะครับเนาะ
ครับโอเคครับผม
เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมันมาเด้อสุภูสุคนครับผม
ครับผม
ครับผม
ค่ะ นี่ก็คือกระท่อมปู่สวง ปู่วัดดวงเนาะค่ะ ค่ะ งวด ที่ออกแปดสามเนาะค่ะสามแปด เขยอีสานใต้เคยขอได้จากปู่วัดดวงเนาะค่ะ งวดแปดสามเนาะค่ะ ค่ะมามาขออยู่
สวัสดีครับ ครับผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมก็ สิมาขอโชคขอลาภจากหลวงปู่สวงครับกระท่อมหลวงปู่สวง ปู่วัดดวงครับ หนึ่งสี่สี่ เลขไฟร้อยหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่ครับ เลขไฟร้อย
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังสาธุสาธุสาธุ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสาวาสุติมหาบันดาสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ ขอให้ข้าพเจ้า <coughs> สมปรารถนา ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้สมปรารถนาครับปู่ครับเมื่อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็มาขอโชคขอลาภ จากปู่คือเก่าสิ่งใดที่ผมเคยล่วงเกินปู่ทั้งกายก็ดีทั้งใจก็ดีทั้งวาจาก็ดีก็ขอให้ปู่อภัยให้ผมนำเด้อครับปู่ครับอ่ามื้อนี้อ่าผมเขยอีสานใต้ก็อยากได้ตัวเลข เลขท้าย สามตัวครับปู่ของรางวัลที่หนึ่งครับ หวยกินแบ่งหวยฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับปู่ครับก็ขอให้ปู่เมตตาให้โชคให้ลาภกับผมและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนำเด้อครับปู่ครับสาธุสาธุสาธุ
งวดที่แล้วเขยอีสานใต้บ่ได้มาเนาะค่ะ
ครับ
ก็มี ศิษยานุศิษย์มากราบหม้องนี้เนาะค่ะ
เพิ่นจุดธูปได้เพิ่นได้โชคจากปู่ไปเลขสามศูนย์แปดครับท่านผู้ชม
ได้ สามตัวตรงเนาะ
แม่นครับ อ่าผม มื้อนี้ผมก็เลยมาตามต่อตัวเลขให้ครับ
อืมได้สามศูนย์แปดผู้ใดเนาะโชคดีคักเนาะสามตัวเลย
ครับ อ่าหลวงปู่เจ้าอาวาสเพิ่นเว้าให้ฟังครับ
หลวงปู่นี่ให้ตลอดเลยเนาะค่ะ
ครับ ขอให้มาในธูปดอกนี้เด้อปู่สิ่งที่ปู่ให้เนาะครับ ขอให้ผมเขยอีสานใต้ อ่าเหตุการณ์งานสิ่งใดก็ก็ขอให้สมปรารถนาครับ มีเงินเดือน หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเด้อปู่ ขอให้ เฮ็ด YouTube ก็ขอให้ประสบ ผลสำเร็จ ตามความปรารถนาของผมเด้อปู่ สาธุสาธุสาธุครับปู่ครับ
งวดที่แล้วแตกสามศูนย์แปดงวดนี้ค่อยแตกอีกในงวดนี้เด้อที่ถูกดอกนี้นะ
ครับ ขอให้ธูปแตกขอให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภนำอีกครับปู่ครับ
รอรุ่นเลขถูกเนาะค่ะ
ครับเดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชมอ่าในในระหว่างที่รอรุ่นเลขธูปเนาะครับเดี๋ยวผมเขยอีสานใต้เนาะครับสีมาเสี่ยงโชคครับจากเลขเซียมซี่ครับบางครั้ง ถ้าเลขธูปบ่มาก็อาจสิมาเลขเซียมซี่ก็ได้ครับ
เหมือนคำแก้วงวดที่แล้วเนาะคำแก้วได้
ครับ
ซี เอ็ม ซี เนาะแปดสามศูนย์
แม่นครับ ครับ อ่าตัวที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เซียมซี่ที่ผม ขอจากหลวงปู่สวงครับปู่วัดดวงครับกระท่อม ของปู่วัดดวงครับท่านผู้ชม
เลขเจ็ดเนาะ
ก็คือเลขเจ็ดครับ
ค่ะ
เลขเจ็ดครับ เลขสองครับท่านผู้ชม
อืม ตัวเดียวกับเบาหนองนะคะนี่
ครับ
เขยอีสานใต้ได้เจ็ดสองเบาหนองได้หนึ่งสองบ่
แม่น
มันโตเดียวกันนะคะนี่
ครับ
เจ็ดสองเนาะ
คืออีกแล้วคืออีกแล้วงวดนี้
ซี เอ็มซี ค่ะ เจ็ดสองหรือหนึ่งสองเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอเลขธูปกันเนาะครับ อ่าธูปของผมเขยอีสานใต้ครับอ่าส่วนเลขธูปที่อยู่ข้างหลังนี่ครับท่านผู้ชมครับคือหนึ่งสองศูนย์นี่คือเลขธูปของบ่าวนองครับที่จุดไว้ครับท่านผู้ชม นี่ครับหนึ่งสองศูนย์ครับของบ่าวนองนะครับท่านผู้ชม ครับ อ่าส่วนเลขธูปที่อยู่ข้างหน้าที่ผมเพิ่งจุดครับ เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปของผมนะครับท่านผู้ชม ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามกันครับงวดของวันที่สิบ เจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อ่าส่วนฝาเอ็มร้อยที่ผมนำมาถวายปู่เนาะครับก็คือหนึ่งสี่สี่ครับท่านผู้ชมก็คือ หรือเจ็ดสี่สี่หรือ หนึ่งสองสี่ครับท่านผู้ชม เลขฝาเอ็มร้อยเนาะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่หนึ่งเนาะครับที่ผมขอจาก กระท่อมหลวงปู่สวงปู่วัดดวงครับ ตัวที่หนึ่งครับก็คือเลขห้าครับท่านผู้ชมครับ เลขห้าครับ นี่ครับ เลขห้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองกันครับ
เลขยังนะ
เลขห้า
ตัวแรกคือเลขห้าของเขยอีสานใต้
ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปของเขยอีสานใต้นะครับ ของผมเองครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองก็คือเลขห้าครับนี่ครับตัวที่สองก็คือเลขห้าครับ ส่วนเลขธูปที่อยู่ข้างหลังหนึ่งสองศูนย์นั่นคือของบ่าวนองเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับที่คู่กับของผมนี่ครับนี่ครับครับท่านผู้ชมครับเลขธูปตัวที่สามเนาะครับที่ผมเขยอีสานใต้ครับขอจากปู่วัดดวงครับหลวงปู่สวงเนาะครับท่านผู้ชมก็คือเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับครับเลขสี่ครับห้าห้าสี่หรือสองห้าสี่ครับท่านผู้ชมครับครับงวดของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมครับนี่ครับห้าห้าสี่หรือสองห้าสี่ครับส่วนเลขฝาเอ็มร้อยที่ผมนำมาถวายปู่เนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือหนึ่งสี่สี่ครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมตัดซื้อนำเด้อครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับมีโชคมีลาภทุกๆคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเลขสีมาหรือบ่มาก็อย่าว่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะครับครับขอให้มาเด้อปู่ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คนครับปู่ครับสาธุสาธุสาธุ